ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับหมอนีน่านะคะแม่นๆท่านนี้เลยนะคะ วันนี้หมอนีน่านะคะ จะทำนายดวงความรักเนื้อคู่นะคะ คู่แท้ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เรามาเช็คดวงเจาะลึกแบบละเอียดกันนะคะด้วยไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของอาจารย์นีน่าแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เราจะมาเช็คกันนะคะว่าคู่แท้ของคุณเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เริ่มด้วยนะคะ แล้วจะมีเคล็ดลับดีๆนำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่าเราจะเสริมดวงนะคะความรักอย่างไรนะคะวิธีเสริมดวงความรัก นะคะให้เราได้เจอคู่แท้ของเรานะคะและวิธี ปรับดวงชะตานะคะให้ดีขึ้นทุกๆด้านด้วยนะคะเอาวันนี้เรามาเปิดดวงนะคะของ ผู้ที่เกิดเดือนมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดในเรื่องของความรัก นะคะก่อนอื่นอาจารย์จะใช้พลังจิตที่มีนะคะส่งไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะเพื่อให้เกิดความแม่นยำอย่างรู้อนาคตล่วงหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอตั้งจิตนะคะสื่อไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์ นะคะ ค่ะตอนนี้อาจารย์ก็ได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องความรักนะคะของสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะดวงความรักคุณนะคะคุณเป็นผู้หญิงนะคะได้ไพ่พระแม่รัศมีนะคะขี่สิงห์นะคะหมายความว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถนะคะอาจจะเป็น อ่าเป็นแม่ม่ายนะคะตอนนี้อาจจะเป็นแม่ม่ายนะคะถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่มีเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะคนเกิดเดือนมกราคมหมายถึงคนที่เป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายนะคะถ้ายังไม่ได้แต่งงาน นะคะก็อาจจะถือว่า ในเรื่องของความรักนะคะเป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะหาคู่ยากนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคมนะคะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมนะคะคุณมีวิบากกรรมเก่านะคะตัวของคุณเองนะคะ ได้ไพ่ยี่สิบเป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสามนะคะหมายความว่าตัวคุณเองมีวิบากกรรมเก่านะคะทำให้ชาตินี้นะคะอาจจะเป็นดวงที่หาคู่ยากนะคะพบเจอคู่ยากนะคะสำหรับเป็นผู้ชายก็อาจจะแต่งงานช้านะคะเป็นผู้หญิงก็อาจจะแต่งงานช้าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่นะคะหรืออดีตที่ผ่านมาในเรื่องของความรักคนเกิดเดือนมกราคมนะคะอาจจะเคยมีคู่ครองกันแล้วนะคะหรืออาจจะหย่าร้างหรือเลิกลากันไปนะคะได้ไพ่หกสิบเจ็ดนะคะเป็นพระแม่กาลีเหยียบพระศิวะเจ้านะคะหมายความว่าความรักของคุณนะคะในช่วงปีนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะแยกทางกันนะคะหมายถึงว่าแยกกันอยู่นะคะหรือว่าแยกกันอยู่คนละจังหวัดนะคะแล้วก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะในเรื่องความรักนะคะเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะความรักคุณอาจจะไม่สมหวังนะคะส่วนผู้ใดนะคะต้องการให้ มีความรักนะคะที่สุขสมหวังนะคะอาจารย์แนะนำ นะคะเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับเสริมดวงคนเกิดเดือนมกราคมนะคะอนาคตที่คุณจะเจอนะคะความรักนะคะใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือยังโสดนะคะหรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ปีนี้นะคะคุณอาจจะสมหวังนะคะได้เจอความรักที่ดีได้เจอคู่แท้ที่ดีนะคะได้ไพ่พระพุทธเจ้านะคะทรง แสดงธรรมนะคะลงมาโปรดมนุษย์นะคะหมายความว่าคุณนะคะมีโอกาสที่จะสุขสมหวังนะคะได้แต่งงานนะคะมีคู่ครองได้เจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะเป็นคู่แท้ของคุณนะคะอดีตที่ผ่านมานะคะชีวิตคุณอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วนะคะและเคยหย่าร้างกันไปนะคะคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะก็มีโอกาสที่จะปีนี้นะคะได้เจอคู่แท้ได้เจอรักแท้นะคะเพราะว่าเป็นวิบากกรรมในชาติปางก่อนนะคะทำให้เราได้มาเจอคู่แท้ ชีวิตนะคะคนเกิดเดือนมกราคมในเรื่องความรักนะคะอาจจะมีการนะคะแต่งงานหลายครั้งนะคะหรืออาจจะอยู่เป็นโสดนานนะคะมีคู่ยากนะคะเพราะว่าทำงานหนักนะคะของสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคม นะคะความรักของคุณถือว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีโอกาสที่อาจจะเจอคู่ครองคู่แท้รักแท้อาจจะได้แต่งงานนะคะสมบัติใครที่เคยมั่นหมายกันไว้นะคะปีนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมหอลงโรงนะคะกับในเรื่องความรัก นะคะสำหรับเสริมดวงนะคะความรักนะคะจะแนะนำนะคะให้ไปกราบขอพรนะคะองค์เทพความรักนะคะ เป็นเทพที่ประทานความรักให้ท่านสุขสมหวัง นะคะก็เป็นเทพพระตรีมูรตินะคะให้นำนะคะเคล็ดลับง่ายๆนะคะใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะหรือเคยมีแฟนแล้วแต่ไม่เคยสมหวังนะคะอันข้อแรกเลยนะคะให้ไปขอพรท่านให้นำดอกกุหลาบสีชมพูเก้าสิบเก้าดอกนะคะนำไปถวายพระตรีมูรติ นะคะท่านทรงชอบดอกกุหลาบมาก นะคะแล้วก็อาจารย์แนะนำถ้าเราไปทำบุญนะคะอยากให้ความรักสมหวังให้ใช้เป็นลักษณะของคู่นะคะไปถวายอาจจะเป็นหมอนคู่นะคะเอาไปร่วมสำหรับพิธี การบวชนาคอุปสมบทที่เราต้องการใช้เป็นคู่นะคะเราไปถวายหมอนคู่นะคะ ในร่วมพิธีบุญนะคะหรืออาจจะเป็นแจกันคู่นะคะซื้อไปถวายทางวัดนะคะเป็นที่สำคัญนะคะอาจารย์อยากให้ใช้เทียนคู่เป็นสีชมพูให้เอาไปถวายนะคะแล้วก็จุดที่หน้าพระประธานแล้วก็ขอพรนะคะบอกชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็บอกต่อท่านบอกต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในขอให้ลูกได้เจอคู่แท้นะคะให้หมดวิบากกรรมเก่านะคะจากอดีตชาติถ้าเราเจอคนไม่ดีอยู่ก็ขอให้มีเหตุนะคะให้ต้องแยกกันไปหรือว่าเลิกกันไปนะคะให้หมดเวรหมดกรรมกับ คู่ครองที่ไม่ใช่คู่แท้ของเรานะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ได้เจอคู่แท้โดยเร็ววันนะคะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะคนเรานะคะเกิดมานะคะมีเวรมีกรรมนะคะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติอาจารย์ก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่า คนเราไม่อาจที่จะแก้ไขกรรมเก่าได้นะคะแต่เราต้องสร้างบุญใหม่นะคะเราไม่รู้ว่าเราเคยทำเวรทำกรรมอะไรมานะคะแต่ปัจจุบันขอให้เรานะคะทำความดีสะสมบุญกุศลไว้นะคะเป็นเสบียงบุญไว้ชั้นหน้านะคะสร้างบุญบารมีนะคะการให้ทานบารมีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราได้ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ให้ ให้โดยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนนะคะเวลาเราจะให้ใครเราไม่ต้องหวัง เราให้คนที่ ไม่เคยเจอคู่แท้เลยนะคะหรือว่าไม่เคย เคยเลิกกันไปนะคะไม่เคยเจอความรักที่ดีเลยอยากจะให้เจอคู่ครองเกื้อหนุนที่ดีอาจารย์แนะนำนะคะให้หนึ่งให้คุณขอขมากรรมนะคะขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ขอขมากรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แผ่เมตตา นะคะขออโหสิกรรมนะคะเกี่ยวกับคู่ครองว่าถ้าเราเคย ผูกกรรมเคยสัญญาต่อใครก็ตามเมื่ออดีตชาติเราขอปลดบ่วงนะคะทั้งหมด ที่เราเคยสัญญานะคะกับ เมื่ออดีตชาติเราขอเป็นโมฆะนะคะขอให้ชาตินี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้เจอเนื้อคู่ที่แท้ของลูกนะคะเป็นคนดีมาเกื้อหนุนนะคะเสริม ชีวิตลูกชะตาชีวิตลูกนะคะก็ลองนำเคล็ดลับดีๆนี้นะคะไปใช้ดูนะคะ เลขนำโชคของคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์นะคะด้วย หาได้เลขสี่นะคะหนึ่งตัวและ ค่ะเลขสามเลขสามนะคะสี่สามสามนะคะก็ลองจับคู่เอาเองนะคะเป็นเลขนำโชคของผู้ที่เกิดเดือน มกราคมและสีนำโชคนะคะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคมเรามาเสี่ยงทายด้วยริบบิ้นของฝันนะคะว่า คุณจะได้สีอะไรนะคะ ค่ะโอเคค่ะอาจารย์จับได้สีชมพูนะคะ เสริมความรักนะคะเดือนมกราคมนะคะให้ใช้เป็นสีชมพูนะคะก็อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ให้กำลังใจหมอนีน่ามาอย่างล้นหลามจริงๆค่ะก็ขอขอบพระคุณและเข้ามาติดตามเลขนำโชคสีนำโชคในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะในรายการถัดไปนะคะแล้วก็เราจะมีดูดวงนะคะรายเดือนสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะถึงวันอาทิตย์นะคะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนหมอนีน่าคนนี้นะคะและบริษัท YouTube แห่งประเทศไทยที่ให้การผลักดันนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ที่เป็นสปอนเซอร์ในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ